ปิดเร็วเนี่ย คือผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะถ้าทำผิด นะฮะเงื่อนไขของกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย นะฮะเนื่องเงื่อนไขของกระทรวงกระทรวงอุตสาหกรรมถ้ามีเจ้าหน้าที่ของเรา เอ่อไปตรวจพบ นะฮะหรือว่ามีการร้องเรียนจากผู้นำท้องถิ่นชุมชนพี่น้องประชาชนเข้ามาเนี่ยนะฮะเราก็จะให้อุตสาหกรรมจังหวัดของเราอ่ะที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆหรือเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องอธิบดีท่านอธิบดีโรงงานนะฮะโดยการบริหารของท่านปลัดเนี่ยนะครับ จาก กระทรวงไปยังส่วนภูมิภาค นะฮะถ้าพบผู้กระทำผิดนะครับเราก็ ต้องดำเนินการแก้ไขตามขั้นตอนแล้วก็ระเบียบของกฎหมายที่ในกระทรวงอุตสาหกรรมมีอยู่ในมือนะครับแล้วก็ปิดไปตามขั้นตอนนะฮะให้ถูกต้อง นะก็อาจจะครั้งแรกมีการว่ากล่าวตักเตือนนะครับเมื่อไม่แก้ไขเราก็ต้องปิดนะครับก็ปิดชั่วคราวปิดถาวรนะอย่างนี้เรียกว่าปิดเร็วนะผิดมาต้องปิดทำให้ชุมชนเดือดร้อนปล่อยน้ำเสียสภาพแวดล้อม เสียหายนะฮะแล้วก็ ในส่วนรวมเสียหายเราก็ปิดปิดเร็วนะครับพอมาถึงเปิดเร็วเนี่ยก็เช่นกัน นะครับเมื่อผู้ประกอบการ เจ้าของโรงงานเนี่ย นะครับผู้บริหารโรงงานแก้ไข เบ็ดเสร็จตามเงื่อนไขที่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมแนะนำนะภายใต้การบริหารของอุตสาหกรรมจังหวัดนะฮะแล้วก็ อธิบดีกรมโรงงานเนี่ยนะฮะก็ เราก็เปิดให้นะเมื่อคุณแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดให้นะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าปิดเร็วเปิดเร็วนะครับเราก็เปิดให้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ นะครับถ้าปิดแล้วไม่เปิดเนี่ยก็ทำให้การอัตรา จ้างงานมันก็ มีช่องว่างนะครับให้คนตกงานทำให้เกิดการเสียหายได้ นะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือพึ่งพาได้เนี่ย เราคิดว่ากระทรวงอุตสาหกรรมเราเนี่ยเป็นเป็นหมวกใบที่ใหญ่ที่สุดนะของภาคอุตสาหกรรม นะฮะแล้วก็ พึ่งพาได้หมายความว่า นะฮะตั้งกับรัฐมนตรีว่าการ มารัฐมนตรีช่วยนะครับแล้วก็ปลัดลงไปยังอธิบดีถึงสุดท้ายสุดก็คือ เจ้าหน้าที่แล้วก็อุตสาหกรรมจังหวัด นะครับที่เป็นม้าตัวแรกที่ผมพูดมาตั้งแต่วันมอบนโยบายว่าต้องสอดส่องดูแล ทุกเรื่องนะครับแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับนักลงทุน นะครับทั้งต่างชาติและภายในประเทศของเรานะให้เชื่อมั่นว่ากระทรวงอุตสาหกรรมนั้นทำงานแบบอย่างตรงไปตรงมาแล้วก็เข้มข้นนะฮะในในช่วงนี้เข้มข้นเพราะเรามีเวลาน้อยนะฮะร้อย ร้อยยี่สิบวันเนี่ยตามที่ประกาศชัดเจนของท่านนายกรัฐมนตรีท่าน อนุทินชาญวีรกุลเนี่ยภายใต้การบริหารรัฐบาลเนี่ยนะครับต้องไม่มีเรื่อง ที่ไม่ดีเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นข้าราชการของเราเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็ มีความ เข้มแข็ง นะครับแล้วก็ใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นแล้วก็เป็นที่พึ่งของทั้งผู้ประกอบการแล้วก็เป็นที่พึ่ง ของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ผู้บังคับบัญชาชั้นสูงตั้งแต่รัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยปลัดลงไปเนี่ยนะเป็นที่พึ่งของข้าราชการได้นะครับก็เพราะฉะนั้นเราไม่ใช้ช่องว่างของกฎหมายไปทำให้เสียหายนะฮะเราใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็อย่างมีความเป็นธรรมแล้วก็ให้มีผลสำเร็จนะครับประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วก็ในการสนับสนุน เอส เอ็ม อี แล้วก็พัฒนาพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยท่านพอจะยกตัวอย่างของโครงการที่ทำได้ไหมคะ
ไม่ เอส เอ็ม อี เนี่ยฮะก็ทำสำเร็จมันเยอะนะก็ทุกทุกทุกโครงการเนี่ยมันมัน เยอะอะเยอะมากนะครับก็เขาทางผู้บริหาร เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับก็พิจารณาตามขั้นตอนนะครับใครมาขอกู้อะไรต่างๆนะก็ต้องดูโครงการอ่ะจะโครงการที่แท้จริงไหมแล้วก็โครงการเนี่ยเป้าสำเร็จเป็นยังไงนะฮะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ทำอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะฮะรับรองคือมีความตั้งใจนะฮะทั้งผู้บริหารทั้ง ฝ่ายเจ้าหน้าที่เรามีความตั้งใจนะครับใครมีความต้องการก็มาเสนอปัญหาเสนอเกี่ยวกับการประกอบกิจการนะฮะตั้งการขนาดเล็กขึ้นมาขนาดกลางอะไรประมาณนี้นะฮะก็ นะประมาณนี้ครับ
ชื่องานวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับอุตสาหกรรมใหม่ เราจะเดินยังไงถ้าใน